คะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นวันที่นุชตั้งใจที่จะสวดบทมหาจักรพรรดิร้อยแปดจบนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะกินเจกับกินมังนะคะ เฉพาะวันเกิดตัวเองก็คือวันจันทร์นะคะ ก็อยากจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์แปลกแต่จริงนะคะ เรื่องการนั่งสมาธิ ปกติแล้วอะนั่งจะสวดมนต์ใช่ไหมคะ แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วช่วงหลังๆเนี่ยเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมา รู้สึกว่าตัวเองอะสวดมนต์กับนั่งสมาธิก่อนนอนอะไม่ได้ แล้วสวดสวดไปสวดคือสวดมนต์เสร็จใช่ไหมคะ นั่งสมาธิสักพักนึงเหมือนแบบมีอะไรแบบวุบเข้ามาให้เราแบบเหมือนเหมือนดึงปลั๊กเราอะดึงปลั๊กเราให้เราหลับ <laughs> อย่างเงี้ยหลับอย่างเงี้ยแบบไม่มันไม่จบบทมันไม่จบที่เราตั้งใจไว้อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็ลองสวดมหาจักรพรรดิร้อยแปดจบนะคะ ตอนสวดนะคะ เราเปิดบทบทของที่หลวงปู่สวดนะคะ สวดตามหลวงปู่ สวดช้าๆ แล้วก็ประณีตละเอียด คือเป็นเป็นบทสวดมนต์ที่แบบสวดช้าๆค่ะ พอสวดมาทุกครั้งที่นุชพูดนะโมพุทธายะ พระพุทธอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจุดเอ้ยบทเริ่มต้นนะคะ เวลาพูดปุ๊บ รู้สึกว่าขนลุกทุกครั้ง เวลาแบบพูดพูดบทนี้ปุ๊บขนลุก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 ตลอดเวลา เออแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมือนท่านมาเตือนเหมือนอะไรสิเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้นะ เหมือนเรามีเจ้ากรรมนายเวรหรือว่ามีอะไรติดตัวตามมาตลอด เพราะว่าความรู้สึกของนุชคือเหมือนแบบมันมีครั้งนึงมันมีเมื่อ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 กี้นี่เองนะเหตุการณ์ เพราะว่าสวดอยู่แค่ครึ่งทางอะรู้สึกง่วง ง่วงแล้วก็แบบเอยงั้นไม่งั้นงั้นไม่พนมมือไม่พนมมือสวดแล้วกันกะว่าจะนอนนอนแบบนอนภาวนานอนสวดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้สึกพี่เขาก็บอกว่าอ้าวจะนอนเหรอเออไม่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 นอนละก็เลยลุกขึ้นมาตื่นแล้วก็ไม่ใช่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งเหมือนเดิมคือตอนแรกๆอะนั่งสักพักหนึ่งก็แบบเหมือนเอนหลังไปเลยอะมันมันมันไม่ไหวแล้วอะข้างหลังอะก็เลยเอนหลังไปพอเอนหลังไปปุ๊บลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็สวดใหม่พอสวดใหม่ก็เริ่มต้นแบบสวดยาวเลยตั้งสติสวดแบบคือนุชเวลานุชสวดมนต์ร้อยแปดจบอะค่ะนุชจะเปิดเอ่อจะเปิดเทปนะคะแล้วก็พูดตามตั้งหลับตาตั้งนะโมอะไรเงี้ยแบบพูดตามบทตลอดนึกตลอดแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่หลับปุ๊บรู้สึกมันทิ้งตัวเราไปเลยอะมันแบบทำให้เราต้องหลับไปด้วยเลยอย่างเงี้ยต้องต้องบังคับตัวเองนะคะต้อง control ให้ตัวเองท่องให้ได้นะคะหมายถึงท่องให้จบภาวนาให้จบพอนุชภาวนาร้อยแปดจบเสร็จปุ๊บก็มันก็จะมีนั่งนั่งสมาธิสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สวดแผ่เมตตาสวดนู่นสวดนี่จนจบบทพอจบแล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นดีดีรู้สึกโล่งอะรู้สึกเหมือนอะไรที่มันติดติดอยู่อะมันโล่งอะเหมือนเราเหมือนมีอะไรติดติดอยู่ข้างหลังอะแต่พอเราสวดร้อยแปดจบปุ๊บมันดูโล่งมันดูสบายอะแล้วตอนนี้คือนุชลงมากรวดน้ำ ที่ต้นไม้หน้าคอนโดนะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ของที่คอนโด ก็กรวดน้ำแผ่เมตตาให้ เพราะว่าการที่เราสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เราก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าการกรวดน้ำเนี่ยเป็นการคล้ายๆเหมือนสะสมบุญนะคะ จะได้เหมือนแบบรายงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเออเนี่ย ข้าพเจ้าได้ทำบุญสวดมนต์อะไรเรียบร้อย ก็มากรวดน้ำให้ท่านนะคะ ซึ่งนุชก็มากรวดน้ำเรียบร้อยแล้ว นุชมาเล่าเอ่อ เป็นวิทยาทานธรรมทานนะคะ วันนี้ว่าสวดมนต์แล้วเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่า มันหนักข้างหลัง แต่พอสวดเสร็จโหยโล่ง มันหนักจริง แล้วตอนสวดนะ มีหาวด้วย หาว สวดไปก็หาว ใกล้จะจบแล้วนะ หาว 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 สวดไปน้ำ พอหาวเสร็จน้ำตามันก็ซึมถูกไหม แบบสวดอยู่แบบ คือนุชสวดมนต์อะ คือนุชจะสวดช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะ เพราะว่าไม่อยากสวดดึกแล้วอะ เพราะว่าตอนกลางคืนกลัวสวดแล้วแบบดึงปุ๊บหลับเลย <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาภาวนาสวดถือศีล ก็กินเจตั้งแต่เช้าค่ะ แล้วก็มาสวดมนต์สวดตั้งใจ ตั้งใจสวด แล้วก็มีความละเอียดในการสวด เพราะว่า พูดเลยว่ายิ่งเราละเอียดในการสวดมนต์ สิ่งดีๆ เขาก็อยู่ข้างๆเรา เขาก็จะแบบ มา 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 มันจะรับรู้เองนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสวดมนต์กันนะคะ แล้วก็ตั้งจิต ภาวนาดีๆนะคะ สวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็ตั้งจิตกันดีๆนะคะ เพราะว่ามหา มหาจักรพรรดิเนี่ยดีมาก ดีแต่ว่าเราต้องทะลุไปให้ได้ ยิ่งร้อยแปดจบยิ่งยากค่ะ แล้วก็ตอนพูดอะไม่ ไม่มีลม <laughs> แต่พอพูดเสร็จมีลมมาค่ะ นั่นแหละฝากไว้ให้คิดแค่นี้เอง แปลกแต่จริงนะคะ ไปแล้ว